是我被你照亮的眼眸。
ฉันเคยคิดว่าฉันเป็นคนที่ส่องประกาย นึกไม่ถึง กลับเป็นคนช่วงชิงความหวังคนอื่น
เดี๋ยวครับ คุณจะไปไหน
ข้างในมีคนอยู่ไหม
เออตอนนี้เลิกงานแล้วในตึกไม่มีใครอยู่หรอกครับ
ขอบคุณ
ไม่เป็นไรครับ
เสี่ยวจิ้น
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุณป้า ผมสือชวน สีไหลกลับบ้านหรือเปล่า
ไม่นี่ มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าครับ เดี๋ยวเธอคงติดต่อผมเอง ไม่ต้องห่วงนะครับ
หวยกังหุยหนิง
ฉันหนีแล้ว โดยที่ไม่ได้บอกใคร รวมทั้งจิ้นสือชวน ฉันไม่รู้จะสู้หน้าเขายังไง ฉันเคยคิดว่าฉันเป็นคนที่ส่องประกาย นึกไม่ถึง กลับเป็นคนช่วงชิงความหวังคนอื่น ตอนนั้นฉันรู้สึกเหมือนจมอยู่ในความมืดมิด หาทางออกไม่เจอ ฉันอยากย้อนเวลา ไปที่ที่ได้เห็นแสงครั้งแรก หาความหมายที่เสียไป
สีไหล คุณอยู่ที่ไหน ผมเป็นห่วงคุณ ช่วยตอบผมสักคำ จะอะไรก็ได้
โรงแรมไหลฝู
<laughs>
หุยหนิงปีสองพันสิบสอง
ที่พักครับที่พักครับราคาไม่แพงครับ
ว้าวมีน้ำร้อนด้วย
มีทุกอย่างเลยครับ
ร้อน
ที่พักไหม
โรงแรมไหลฝู
เท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งเธอเป็นนักเรียนคิดแปดสิบก็พอ คงไม่ได้หนีออกจากบ้านมานะ
ฉันมาเที่ยวมีอะไรงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงหรอก
อ๋อดีแล้วไปอยู่ตรงนั้นแน่
เอ๊ะจะไปไหนโชเฟอร์